มาแบบ กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมตลอดแหละแบบซุปเปอร์ช็อตอย่างเงี้ย <laughs> หัวเราะทำไมครับ
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
คุยกับผมหน่อยผมไม่สามารถคุยคนเดียวได้ไม่งั้นถ้าผมคุยคนเดียวได้แปลว่าผมเป็นบ้าผมเป็นบ้าแจ้งความจับผมเลย <laughs> แล้วเล่นแล้วเล่นอย่าไปแจ้งความจับผมจริงเด้อดีๆเฮ้ย อะไรวะ หวานแหววไม่ชิวเฮ้ยหายากเนี่ยหายากนะแกะสีชมพูเนี่ยฮะผมไม่ได้ไปย้อมแมวขายนะผมไม่ได้ไปย้อมแมวนะผมมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ผมไม่กล้าตีอ่ะ ฆ่าแกะแล้วผมจะกด ฆ่าแกะตัวไหนนะคุณผู้ชมฆ่าแกะตัวไหนฆ่าแกะตัวไหน ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวแจ้งผมฆ่าตัวนู้น ฆ่าตัวนั้นเถอะฆ่าตัวนู้นเถอะคุณผู้ชม ฆ่าตัวนั้นเถอะ ฆ่าตัวนี้เถอะอย่าไปฆ่าตัวนู้นเลยผมขอร้องฆ่าตัวนี้ ชมพูนาว ขอโทษนะ แต่เราต้องสังเวยชีวิตนายเพื่อหนึ่งไลค์นะ เราจะหนีไปทำไม เราต้องสังเวยชีวิตนายนะฮะ เพื่อหนึ่งไลค์นะนายทำได้ใช่ไหม ดีกว่านายมายืนเล่นตรงเนี้ย ไม่ขอโทษ รักน้ำรักป่ารักมะม่วงข้างบ้านอีผมเจอมีมนี้มากี่รอบแล้วเนี่ย มันมีอะไรนอกจากรักมะม่วงข้างบ้านนะฮะ รักเด็กข้างบ้านก็ได้ รักเด็กข้างถนนรักเด็กข้างสาธารณะรักเด็กข้างตัวซัดมีอะไรคุณผู้ชม ไฟฟุต ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะผมทำไมฮะ <laughs> พอเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูติดยา ใครเอาไก่เข้ามาหนึ่งตัวเนี่ยผมจะตายได้ครับไปผมจะตายได้ไปต่างโลกไอ้นี่เกิดชาตินู้นต้องเทพให้ได้นะเกิดชาตินู้นให้เทพให้ได้ เกิดชาตินู้นต้องเทพให้ได้นะคุณผู้ชม มันยังไม่มีครบเซตอ่ะ เอพี่คือกีเลแบบธรรมชาติไอช่องเรามันมีแต่กีทีครับไม่มีกีเลแบบธรรมชาติผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ TikTok แล้วนะ เอาเข้าไปอยู่นี่ ว่านอนสอนง่ายแบบธรรมชาติ เอาเพิ่งชมว่านอนสอนง่ายแล้วจะออกมาทำไม เข้าไปมองหน้าทำไมฮะดูสิมีความกีที ไอ้นี่มันเมินผมคุณผู้ชม ไอ้นี่มันเมินผมเดี๋ยวจะได้เป็นชะตากรรมกับเดี๋ยวจะได้เป็นชะตากรรมของแกะชมพูเหรอใช่ไหม Come on get out man นี่จะกินไหมฮะจะกินหญ้าจะกินหญ้าไงอ่ะเนี่ยอาหารของไอตูอาหารของไอตู เดี๋ยวฉันจะหาสาวมาเอ้ยเอ้ย